บอกจดไว้ดีๆนะเอง นะห้ามโมปิดพุทธมิดหัวทาล้อมตัว ยะซ่อนหัวหายตัวบัดนี้นะจงงงโมจังงังพุทธกำบัง ทาละลาย ยะสูญหายอนัตตาสูญเปล่าเพียง แล้วท่านก็บ้วนลมใส่หน้านักเขียนคนนั้นโดยที่เขาไม่ได้ตั้งตัวจนหลับตาปีต้องขยี้ตาปรากฏว่า เมื่อลืมตาขึ้นมา หลวงพ่อเดิมท่านหายไปแล้วครับไม่รู้ว่าไปไหน แกก็ตกใจสิมองหาเลิกหลักก็เห็นว่านั่งอยู่ตรงหน้าเมื่อกี้แท้ๆจะลงไปไหนได้รวดเร็วป่านนั้น ด้วยความแปลกใจก็เลยเดินลงจากกุฏิมา ขณะที่เขากำลังจะขึ้นรถเพื่อกลับปรากฏว่าได้เห็นหลวงพ่อเดิม ท่านกำลังนั่งคุยกับญาติโยมอยู่ที่หน้าศาลานนท์มันเป็นไปได้อย่างไรก็ทั้งเลื่อมใส และทั้งอึ้งกิมกี จึงยกมือไหว้ขอโทษขอโพยที่คงไปรบกวน